สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคุณเป็กรถสวยครับวันนี้ครับผมยังอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ซอยเสรีไทย68แยก1มีนบุรีนะครับวันนี้ครับขออนุญาต ดึงการขายรถเข้าธีมแดงเดือดนิดนึงนะครับแมนยูเจอลิเวอร์พูลครับวันนี้ผมนำรถสีแดงมาเสนอนะครับเปรียบเสมือน แมนยูกับลิเวอร์พูลครับ2คันนี้ครับแดงเดือดแน่นอนนะครับสำหรับคันซ้ายนะครับจะเป็นรถ Nissan Navara Black Edition 2.5e นะครับคันนี้จะเป็นรถแบบ4ประตูนะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับราคา 500,000 กว่าๆครับส่วนคัน ขวานะครับ จะเป็น Nissan Navara 2.5e นะครับตัว2ประตูแบบมีแคปนะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งไปแค่ 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับราคาจะดิฟกันประมาณ 60,000 บาทนะครับรถปีเดียวกันรถปี 2019 ครับแต่จะแตกต่างกันตรงที่เป็นแบบ2ประตูมีแคปกับแบบ4ประตูนะครับ ปีเดียวกันนะครับรถแค่ ปี 2019 นะครับต่างกัน 60,000 บาทครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มต้นที่ Nissan Navara 2.5e ปี 2019 แบบ2ประตูมีแคปกันก่อนนะครับคันนี้ครับเปรียบเสมือนลิเวอร์พูลครับเพราะมาเยือนนะครับ2ประตูแบบมีแคปนะครับคันนี้ครับ เลขไมล์น้อยนะครับแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสภาพใหม่ๆกริบๆเลยนะครับใครต้องการไปใช้งานต่อนะครับ ขนของค้าขายครับใช้งานในครอบครัวครับคันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับราคาแค่ 485,000 บาทเท่านั้นเอง สำหรับกระจังหน้านะครับ ดูดุดันมากๆเลยครับคันนี้เปรียบเสมือนลิเวอร์พูลนะครับที่มีกองหน้า เป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากๆเลยครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับดาวินนูนเยสไม่ได้ลงนะครับติดโทษแบนครับ สำหรับทางด้านล่างนะครับก็ชุดระบายอากาศนะครับสีดำสวยงามมากๆเลย ด้านหน้าครับเหมือนเขาแต่งมาให้แล้วนะครับคันนี้สวยงามมากๆมีคลิปส้มดำนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวไฟสวยงามมากๆครับรุ่นนี้นะครับ เป็นไฟแบบ multi reflector นะครับแล้วก็มีแถบ LED ให้ด้วยนะครับตัวล้อนะครับซุ้มล้อนี่ จะใหญ่ไปไหนนะครับ <laughs> ขนาดใหญ่มากๆเลยครับตัวล้อแม็กลมดำนะครับแบบ18นิ้วนะครับยางใหม่ๆให้เลยนะครับคันนี้ มาดูกันต่อทางด้านข้างนะครับคันนี้แต่งสติกเกอร์นะครับ Black Edition ให้แล้วนะครับทางด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับ บันไดนะครับดำขอบส้มครับสวยงามสุดๆครับ นี่ครับ สติกเกอร์นะครับ 2.5 DDTI นะครับ VGS Turbo ครับ เป็นประตูเปิดแบบ keyless แล้วนะครับคันนี้ รถเดิมๆนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราคัดรถทุกคันนะครับไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยเปลี่ยนสีมานะครับนี่ครับกระจกจากนิสสันเดิมๆนะครับโลโก้นิสสันยังอยู่เลยครับ มาดูทางด้านหลังกันบ้างครับคันนี้นะครับสังเกตเลยครับ จะบรรทุกของด้านหลังได้เยอะกว่า คันด้านหน้านะครับที่เป็นคันแมนยูนะครับคันลิเวอร์พูลจะบรรทุกได้เยอะกว่าครับ แม็กไลเนอร์ข้างหลังนะครับเป็นของนิสสันครับ สภาพดีนะครับใหม่ๆเดิมๆนะครับ ขวัญใจนักขนของจริงครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็บันไดหลังด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นป้ายเขียวนะครับเพราะเป็นรถแบบกระบะ2ประตูครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในนะครับของ รถนิสสันนาวาร่า 2.5e นะครับที่เปรียบเสมือนลิเวอร์พูลกันครับ สำหรับด้านในนะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าจอนะครับมีการแจ้งเตือนแบบดิจิตอลนะครับผสานกับตัวเลขไมล์นะครับเป็นแบบเดิมครับเป็นแบบเข็มนะครับแล้วก็นี่ครับเลขไมล์ 38,800 กิโลเท่านั้นเองนะครับตัวแอร์ครับด้านข้างจะเป็นแอร์แบบกลมนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สำหรับด้านข้างนี่ครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับตัวกระจกไฟฟ้านะครับปรับนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับใส่ของได้ครับ ตรงนี้นะครับตัวเปิด ตัวที่เติมน้ำมันทางด้านนี้เลยนะครับใช้งานสะดวกสุดๆตัวแอร์นะครับสังเกตว่า เขาจะออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ด้านบนครับใครวางน้ำหอมวาง พระนะครับวางสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับใหม่มากๆครับรถปี19ครับตรงนี้ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยครับเวลาเราเปิดรถทิ้งไว้นะครับจะมีไฟอัตโนมัติขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นกันแดดครับสภาพด้านบนนะครับใหม่มากๆเลยครับเหมือนรถแบบ ออกจากศูนย์นะครับประมาณนี้ คอนโซลหน้าสีดำนะครับตัวแอร์ครับจะเป็นแอร์แบบปรับมือนะครับใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ทนทานมากๆเลยครับ ตัวเครื่องเล่นนะครับชุดความบันเทิงนะครับนอกจากมีลำโพงรอบคันแล้วเนี่ยครับตัวนี้นะครับรองรับ MP3 นะครับ USB port นะครับแล้วก็บลูทูธด้วยนะครับฟังวิทยุก็ได้นะครับคันนี้ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ตัวที่เปิดนะครับ นี่ครับมีที่วางแก้วน้ำด้านข้างด้วยครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับมีลายสีส้มตรงนี้นะครับ เบาะหนังยังตึงๆเลยครับได้ตึงๆเหมือนกัน ทั้งสองคันนะครับทั้งคันแมนยูและคันลิเวอร์พูลครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับใช้งาน change เกียร์นะครับเพื่อความเร้าใจในการขับขี่ครับ ด้านข้างก็ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ที่วางของครับ ด้านหลังครับ เบาะเขายังไม่แกะพลาสติกออกเลยครับที่นั่งแคปนะครับเปิดได้นะครับอันนี้ เน้นขนนะครับใช้งานได้ครับนั่งหลังได้ครับแต่อาจจะไม่สบายเท่าคันแมนยูนะครับที่มีแบบ4ประตูครับผมนี่เป็นกลางนะครับไม่ได้เชียร์ทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู คันแมนยูกันบ้างครับแบบ4ประตูนะครับนิสสันนาวาร่า Black Edition 2.5 รุ่น E นะครับสำหรับคันแมนยูนะครับวิ่งไป 40,000 กิโลครับ4ประตูนั่งสบายนะครับราคาเพียงแค่ 545,000 บาทเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มาต่อกันที่นิสสันนาวาร่านะครับ Black Edition สีแดงคันนี้นะครับ แบบ4ประตู เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ราคา 545,000 บาทนะครับ ด้านหน้าครับเหมือนคันตะกี้เลยครับ เหมือนกันเดะนะครับกระจังหน้านะครับแบบดุดันนะครับ ไฟสวยงามมากๆเลยครับกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบตรงกลางครับเป็นลมดำนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับไฟตัดหมอกมีครบครับด้านข้างด้านหน้านะครับกันชนนะครับมีตัวคลิปสติ๊กเกอร์สีส้มให้ด้วยครับสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับตัวยาง นะครับยางใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับตัวล้อก็เป็นล้อแม็ก18นิ้วนะครับแบบน็อต6ลูกนะครับ ล้อเดิมๆจากนิสสันนะครับล้อลมดำนะครับ คันนี้ล้อ ขนาดแม็กขนาด18นิ้วครับ บันไดนะครับดำขีบส้มเหมือนกันเดะเลยครับเหมือนคันตะกี้เลยสติ๊กเกอร์มีครบนะครับ มือเปิดนะครับสีดำนะครับ ใช้เป็นแบบ keyless นะครับอันนี้ไม่มีกุญแจก็ สามารถเปิดได้ครับเราถือกุญแจไว้ไม่ต้องกดสวิตช์ครับเรากดตรงนี้ครับก็จะเปิดเองนะครับกระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะครับ ตัวกันสาด ด้านหน้าก็มีนะครับกันละอองน้ำครับ นี่ครับคันนี้พิเศษกว่าคัน ลิเวอร์พูลตรงที่ มี4ประตูครับเราให้เกียรติเจ้าบ้านครับเราเลยให้เขาเป็น4ประตูครับ ด้านในครับเจ้าของเดิม ติดพรมรองพื้นสีแดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ากันกับสีภายนอกสุดๆเลยคันนี้นี่ ใครชอบแมนยูลิเวอร์พูลนี่ผมแนะนำนะครับทั้งคู่เลยครับสามารถสลับกันได้ครับแมนยูลิเวอร์พูลแดงเดือดนะครับคันนี้ เบาะหนังนะครับ สีดำนะครับคอนโซลหน้าสีดำครับ ตัวนี้เบาะดำ เดินด้ายสีส้มนะครับเบาะใหม่มากๆตึงๆเลยครับคันนี้ นั่งสบายแน่นอนนะครับนี่ครับพิเศษกว่าคันเมื่อสักครู่นะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านล่างด้วยนะครับวางแก้วเยติวางขวดน้ำสบายเลยครับคันนี้ แต่ทางด้านหลังนะครับ สังเกตครับจะบรรทุกของทางด้านหลังได้น้อยกว่านะครับเล็กน้อยครับกับคัน